สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคลิปนี้ขอนำเสนอบัวขาวปอประมุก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 ตีแควกับโทบี้อีมาดะลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกาเพื่อบ่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสละลา
優勝吉武博文、だいにかい大会ライアン・シムソン以降アンディ・サワー、アンディ・サワー、尾形健一、アンディ・サワー、
ห้ามตีศอกห้ามด่าแม่กันคันกรรมการบ่ได้ยินด่าไปโลดโอเคเนาะ
そしてだいななかい大会ロングスパッツはいません。
ที่มีความเก่งกาจสามารถ โทบี้ อิบาดะเนี่ยเป็นนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ นะแต่ว่าเจอกับบัวขาวถนัดทางมวยไทย
はい、
แต่ว่าชกกันในกติกาของ
このふたりが決勝に残りました。
ชูตบ็อกซิ่งว่าซั่น
そうですね。こう
มีมันเป็นจังได๋เนาะชูต
いろんな波乱もありましたけども、はい、
บ็อกซิ่งก็ได้คล้ายกับคิกบ็อกซิ่งซั่นตัว
ムエタイ対総合の
แต่ว่าไอ้ชูตบ็อกซิ่งเนี่ยกติกาเขาสามารถล็อกข้อล็อกแขนล็อกขา
まあそれ今田選手ええ、投げ技がどう絡んでどういう展開になるのか非常に楽しみです。
อืม ล็อกกันเทจังไดวะเนี่ยล็อกก็ทุ่มกันซั่นตัว
さあいよいよレスカップにせんじゅうろく決勝戦が始まります。
ก็จะจังซั่นตัวเอ้าล็อก ยกแหกแหกยกแรกแหกมัน
トビー今田対する青いグローブがブアカオポープラブック。
กางเกงขาวครับโทบี้โทบี้อิบาดะ
いっかい戦日本人選手も全滅、
ลูกครึ่งชาว
準決勝でまさかのアンディ・サワーが消えました。
ญี่ปุ่นอเมริกาถือเป็นวัดซูเปอร์สตาร์เอ็ม
アンディ・サワーを消したのは赤いグローブ
เอ็ม เอ ของเขาในตอนนั้นเจอกับมวยไทยยังบัวขาวกับซูเปอร์อืมเขาเรียกว่า
トビー、アッパーを出していったトビー今田。さあ大野さん、はい、このふたりの戦い、ここまでの試合も含めて、ダメージも含めてどう見ますか。
อ๋อซูเปอร์เจอเจอซูเปอร์
そうですね、まあ比較的やっぱりあのー、今田はやっぱ足蹴られてるところですよね。
ซูเปอร์สตาร์ อันนี้ก็ต่อยกันประมาณปี
これやっぱり陣営、
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพุ่นละเนาะสิบปีที่แล้วพุ่นละประมาณ
必殺だきますね。あのブアカオ陣営も
เอา ทุ่มลงไปตัวก็สิล็อกกันตัววังหันล็อกบ่ได้บัวขาวบ่ให้ล็อกง่ายๆ
足効いてるの分かってるんでしょう。うまい蹴ってきましたけども、ここは肝になるんでしょうけれども、あまり
อืม ถีบสกัดไว้ก่อน นั่นจับทุ่มกันโอ้ยเพิ่นเขามาชาร์จไหม
ブアカオも直前にしないで一気にいった方がいいんじゃないですかね。
ว่าจะเสียบเข้าไปสั่นตัว
膝
แล้วมันสิย่านนั่นเห็นบ่
打ち下ろしの右、しかしワンツーで返すトビー今田。
อืม กติกาจับข้อตีเข้าได้แล้วครับเนาะ
赤いグローブがトビー今田です。総合格闘家、今スイッチしてました。また戻したか。
อันนี้ใครไม่คิกบ็อกซิ่งหรือล็อกข้อตีเข้าบ่ได้
ローキックか、やはりローキックかポイントは。
เสียดายบ่ให้ใส่ศอกแหม
足は効いてますよね。
บ่ว่าสิเป็น
尾形選手、でもトビー今田が少ない武器ですけれども、この一本背負い投げがありますね、これ。
กติกาใดก็แล้วแต่เนาะบัวขาวเราสามารถที่ สู้ได้
そうですね、これ素晴らしいですよ。
อืม โทบี้อิบาดะนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ เคย
トビーは本当に打たれ強いですね。
ชนะคู่ต่อสู้ที่เคยชนะบัวขาวมาแล้วเด้นี่
あのもらってましたよね、いっかい戦もにかい戦も。
มันธรรมดาแต่หึงล่ะพูดอะ แต่ว่าบัวขาวกับว่าย่านนะพุ่น
もらいました。
งัดลงไปก็สิ
パンチも
ก้นจำเบ้าไปไป
かなりいいの入ってると思いますね。
เอาเตะตัดไปก่อนแหละ ว่ามวยหยังก็แล้วแต่นะเจอกับมวยไทยเตะทั้งสะโพกเนี่ยเจาะยางเข้าไปเลยสันนี้
尾形さん、はい、まあ、いわゆる崩すとか投げって言ってもふたり武器ですけど全然違うタイプですよね。そうですね。
เนี่ยมัด
ああ、打ち下ろしのいい膝、
มัดอย่างเดียวเอา
ローキックだ、やはりローだ。
เขาได้เปรียบยืนสู้นี่มวยไทยเขาได้เปรียบท้องไปใส่ท้อง
いい根性してますね。一歩も引かないですよ。そうなんです。
เบ้ย
トビー今これ打ち合い
บนเตะเป็นอย่างเดียวหมัดก็มีเด้
覚悟です。
เข้าก็มีเสียดายบ่ได้ศอกนี่นะ ยับยับเข้าไปเหาะเหาะเข้าไป <laughs> วางไหนเตะตัดขาอีกแล้วจอยางเตะตัดไปอีกแล้วเห็นบ่
少し距離を取りました。
อืม สิเก่งมากตาใส่ ชูดบ็อกซิ่งบ่ กติกาไม่บ่หักข้อบ่สิมาหักข้อบ่สันตัว มันบ่นับพูดเอาศูนย์ในตัวเองว่าซั่นนะ บ่น่าเลยเอ้าหน้าตาคล้ายๆสามารถพยัคฆ์อรุณด้วยเนาะ
これ右ハイトが上に来るんじゃないですか。
อืมซ้อมมึงเด้อครับ อืม
あるのか。
เอาเอาเอาจังไดเตะตัดอีกบุ้ยบัดนี้เขาขายิงเยะยิงเยะลงบ่ลง ลงบ่ลงขับนอกขับในพุ่นเลยไหมเตะขวาผ่านตลอดอือหัวปักอีเทียมไปนับว่ากรรมการ นับในจังน้อยเออนั่นล่ะนับไปรอด
もう時間の問題か。
สองนับแล้วจะสั่นเนี่ย
ここまでだったのか、トビー今田。
เอาให้รอดเอาให้รอด เอออีกทีเดียวนะ อืม วางในบวกขาวตอนนั้นก็
倒した。これは抱え
ห้าวอยู่คือกันแหละเนาะอืม เมื่อสิบปีที่แล้วนี่อ๋อยังใส่ อ่าค่ายปอประมุกอยู่ห่วยห่วยห่วย <laughs> เตะเบิด อ๋อเตะไหมเอ้ยหมดยกพอดี
耐えたか。
โอ้ยกระสักกระไดนับพอดีเลยน่ะนะเอา
救われたところの究極を見ていますけれども、
ว่ากันไปบ่ต้องนับ ข้านเข้าไป
相当なダメージが
นี่มันนั่งขี่ยากขนาดนี้เข้าห้องน้ำ
このさんぷんかんの中で
ผู้ใดโดนเตะขาคักๆเนี่ยนะครับเด้อบ่ว่าที่ขึ้นบันไดหรือลง
マックスですね。
もちろん尾形選手、これだけローを蹴られたことなんてあるわけないですからね、トビー今田が
บันไดนี่ แทบข้านขึ้นเด้ ขึ้นบ่ได้จ้อยไหม
一日で。
その中であの
ลงนี่ขาแข็งเกเรแล้ว
トーナメントをこうにかい戦
โดยเฉพาะนั่ง
決勝とこれ
นั่งท้ายนั่งสวมนี่บ่นั่งชัก
待っておく間にですね、やっぱ蹴られたとこ
ชักโครกนี่แล้วนั่งยองๆหมดสิทธิ์เลยครับ
だいぶ硬直して硬くなってくるんですよ。痛み倍増してあの、まあ、筋肉自体も硬くなってますから、
ต้องผูกเชือกติดคือไว้พุ่นล่ะ <laughs> นวดกันไป
余計効きやすい状況の中ですね、
ไม่ยาดมยาอมยาหมองเอ้า
決勝であのままああいう、まあ、
ถ้าจะให้เข้าตากันเด้อ
効いてたはずなのに
น้ำมันเหลืองเพิ่นเด้
スタスタと歩いて出てきてですね、
พูดอะสอนไงเลยบัด
ここまでできたのは素晴らしい、すごい根性だと思いますね。
เป็นจังได เป็นไหวบ่ เจ็บขาบ่
厳しいですね。
ちょっと厳しいですね。
ทนเอาเด้อเขาอ่อนแล้วล่ะเขาหมดแล้วล่ะแห้งว่าซั่นหืม
まあ、あの何かどうですか、まあ、その今田の方に
ตัวแล้วกัน นักมวยตัวพี่เลี้ยงตัวแต่นักมวยเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วว่าซั่น
重心を置くならちょっと奇跡も見たい。そうですね。ブアカオは
<laughs> หมดจังไดเฮาล่ะสิหมดก่อนว่าติ
やはり重心するでしょうね。
อ่ะ
さあだいにラウンド始まりました。エスカップにせんじゅうの決勝戦。
แรด เรียกพี่บอกอ๋อลองโอ้โอ้โอ้มาพูดอ่ะ
もういや差し違い覚悟で前に出ていく。
มีหยังมีแต่หมัดดอนล่อทุ่มอย่างเดียวพูดอ่ะ
うわーすごい、もらってる距離も前に詰めるしかありません。
อ๋อ ลุยตุ้ยท้องอย่างเดียวตุ้ยตุ้ยเตะตัด
これはすごい戦いだ。ローをもらいながら、ローをもらいながら、トビー今田、
ตัด
トビー今田、
ตัดตัดทั้งเขาทั้งเตะ
前に出る、前に出る。これはムエタイの精密機械を狂わせるか、狂わせるのか。
ม่วนปัน โอ้ยปันแมงกีซ่อนเนาะพูดอ่ะเป็นม่วนเข้ามา
しかし前に出てくる。尾形選手、これはすごい。
<laughs> คึกไว้กับบ่พอกับบ่ฟัง
すごいですね。この精神というのはすごいと思います。
วายน้ำเข้ามาระวังหัวพระว่ากรรมการว่าเตะส่วนตัว
素晴らしい精神。
ローキックもらいながらも、いや、これはきついか、距離を取ったものをもらってしまう。
เตะอีกแล้วเข้ามาบ่ได้ก็ อืม
左いきなり出してきた。
มัดกับขาได้ยาวกว่ากันอ๋อ
トビー今田はいっかい戦ではユーエヌオーティーケーオー、
จะว่าได้ยาวกว่ากัน
準決勝ではアンディ・サ
ชูดบ็อกซิ่งบ่ดื้อเสียบเข้าไปโอ้ยมันเสียบลูกชิ้น เห็นเขาโยนมาจากจังหวัดสุรินทร์พุ่นเอออันนี้บ่ได้เว้าประวัติเลยบ่เป็นหยังดอก
すごいですよ。
บัวขาวก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อจริงชื่อว่าสมบัติ
じゃない、これ
บัญชาเมฆเออเฮ้อมีบ่ได้จับขาแล้วก็หมุนให้ ให้บัวขาวล้มน้ำนะ บ่ล้มน้ำหรอ
トビまだ死んでないですよ。
ลักดีมันแต่ลักดี ลุกยากแท้ล่ะ ว่าจังได ยกที่สองก็ได้
これは
อืมอืม
ちょっとローキックをね、
ประวัติบ่ต้องเล่าเนาะเพราะว่าแม่งคือมาฟาดเลยแม่เทปเขามีสั่นนะว่าจังไดต่อ
今度これを
狙っているか。
สูงร้อยเจ็ดสิบสามพุ่นล่ะ เออตีเข้าไปเตะเข้าไปตอนนั้นหุ่นก็ยังบอบบางอยู่เนาะบัวขาวเนาะ บ่ทันได้บึกคือตอนนี้อือตีหน้าขา ในผลตีเขา คือสิหมดแห้งบ่คืออาปากเซเวกันตอนนี้
距離が近い。
อื้อเตะตัดเฮ้อ บัดนี้ ตัดดอกนี้ได้ผลไว้นับดอกกรรมการลุกยากปะนี่
これももう
ดูสวงเป็นหยังสักไล่บ่
いやー、観客からはなんとトビー今田に拍手を送られる。
อืม สู้สู้สู้กับสู้ซั่นซะอย่าเก็บตัวต่อไหม
なんと
กันบ่ได้จัก บ่ย่านเก็บว่านั่งอยู่หั่นล่ะบ่ต้องลุกขึ้นมาอีก เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่
いや、ただこれ
แต่มันอื้อ
打ち疲れてきますよ。
หมุนดีแฮะ กินแม่งกีซ้อนมาบอกคือมักหมุนแท้ ก็ได้กรรมการว่านับบอก บ่มีดอกหมอนน่ะนะลุกกันลุกรอดจะมาซ้ำอ้อยบ่มักนิสัยว่าซั่น กรรมการบอก หืมว่าจังได นำต่อยเตะตัดอีกจักหน่อยว่าเอ้ยบาดนี้บ่ไหว โอ้สุดเลยเออบัวขาวก็ได้เอาที่เลี้ยงยกหิวปีกขึ้นห้วยหิวจังไดคนเมื่อยๆนั่งนึงจักหน่อย เตะจนเมื่อยเนาะอืม แต่มันอึดแต่มันทนจนบัวขาวสีมืดแห้งเอาโลดอืม
踏ん張った、食い下がった。
เมื่อยคือกันแล้วเนาะ หมุนเอาหมุนเอาเว้ย
はい、
ก็ต้องมานับคะแนนกันนะสิสบาย
もう素晴らしい戦いを
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกเทียหนึ่งอันนี้มีชิงรางวัลอยู่นะครับรับถ้วย
あのありました
แล้วก็ได้เป็นแชมป์พร้อมเลยของ
その中でやっぱり
ชุดบ็อกซิ่งตรงนี้วันทอง
はですね、素晴らしかったですね。
เฮ้ย
ないですね。
ขอโทษขออภัย ผิดพลาดไปขออภัยหลายมึงเตะขากูแม่ก็ยังว้ากูนั่งขี่บ่ได้เด้อวันนี้ว่าซั่น นี่ล่ะเคยเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เคยชนะบัวขาวมาแล้วนะคนนี้บ่ธรรมดาก็ยังว่า
本当ですね。
โอ้ยกามก็เป็นมันมาด้วยกันเนาะเอิกตันพ่อล่อปันนกขุมจังว่านั่น เอามาลาบไปจังน้อยหนึ่งแซ่บหลายแต่มันนกขุมก็ได้
チャールズ・ベネット
ขอโทษขออภัย คนไทยคารวะ
とはいえ最後
สงสัยลงเขาห้องไปนู่น ไปโบกสมบัติอยู่ประเทศญี่ปุ่นพุ่นล่ะครับเหมือนกันตัว ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย